แล้วเด็กๆถ่ายติดคุณครูด้วยบ้างเถอะ โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยดีจังเลย เอ้ยเลิศ สวยจังเลยน้ำตกสมัยกันนั้นเรา ไม่เราเดินได้นะ
เออเราเดิน
สมัยนั้นเราเดินได้
ไปเดินแบบ ตอนขามามานะขากลับอะเออ
การสมัยนั้นเราเดินมาได้นะ สมัยนี้ก็ได้นะ เอ้ยมีไอติมด้วยมีร้านอะไรเนี่ย
แล้ว สลันหันมาทางนี้ด้วย
มี เอาหมายถึงว่ามีร้านอาหารด้วยเหรอพี่ ใช่ไหม อุ้ยดีเราทานอาหารแถวนี้เลยเป็นพวกใครมาขายแล้วพี่ เราก็เข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม
ข้างในนี่พี่
อืม
ข้างใน
โอ้แล้วพี่จะส่งตรงนี้เปล่า
ครับผม
ครับน้ำตกอยู่ตรงนี้
แล้ วจะต้องมารับนะต้องอยู่รอนะ โอเค
โอ้โห